สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายที่ฮักแพง พิมพ์ก็มาอัปเดตอาการป่วยหรือว่าโซของแม่พรเนาะ ก็คือว่าเนื่องจากว่าบาด หรือว่าบาดแผลกดทับของเพิ่นติดเชื้อเนาะ เพิ่นก็นั่งบ่ได้ ก็คือว่าได้แต่นอน แล้วก็ผมเพิ่นก็เริ่มหล่นเนาะ ก็คือนี่เนาะ ใช้ປິ່ນມາດູแม่ นี่เนาะ ก็เริ่มหล่น เริ่มหล่นออกไปเรื่อยๆ แต่บ่ฮู้ว่าย้อนสาเหตุอิหยังที่ว่าผมมันคือหล่นออกไปแบบนี้เนาะ ก็คือทางหลังนี่กะเนี่ย ออกไปหลายแหละ กะบ่จักแนวสิเฮ็ดคือกันเนาะ ว่าเฮาต้องกินหยัง ฮักษาหยังเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่นก็เริ่มหล่นออก หล่นออกทุกมื้อทุกมื้อเนาะ ถ้าว่าไผมีวิธีฮักษา หรือว่าวิธีเฮ็ดให้ผมบ่หล่นกะแนะนำแหน่เด้อ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ สบายดี